ให้ดู headline นี้นะครับใน RT รายงาน แต่ว่าสำนักข่าวอื่นก็รายงานเช่นเดียวกัน นั่นก็คือ US threatens Russia with catastrophic consequences in case of nuke action. Washington will respond in kind if Moscow uses WMD, weapons of mass destruction, in Ukraine นะโดยที่ ถ้าคุณได้มีโอกาสฟังแอนโทนีบลิงเกน
Sure that the Ukrainians had in their hands
รัฐมนตรีว่าการ
what they need to defend themselves.
กระทรวงต่างประเทศ สหรัฐให้สัมภาษณ์
And this goes back to before the Russian aggression.
เมื่อเช้านี้ในรายการ 60 Minutes นี่คือคลิปนะฮะ
As we saw the threat mounting,
ท่านผู้ชมจะได้ยินการถ้อยแถลงที่ค่อน
President Biden ordered what we call the drawdown
ข้าง ชัดเจนในเรื่องนี้ ว่า มันเป็นคำเตือนจาก
of our
ไม่ใช่แค่ประธานาธิบดีสหรัฐว่ารัสเซียอย่า
defense equipment, things that we have in our inventory,
ใช้อาวุธนิวเคลียร์
to get to Ukraine.
แต่ว่าท่าทีของ
Go back to a year ago Labor Day,
กระทรวงต่างประเทศ ก็ชัดเจนในการส่งสัญญาณด้านนี้ว่าจะ
so
มีมาตรการตอบโต้
almost 6 months before the Russian aggression.
ขั้นหนัก ผมก็จะว่าถ้าไปดูคำ
He did one of these drawdowns.
อธิบายของ
He did another big one before Christmas.
ทั้งรัฐมนตรีต่างประเทศและประธานาธิบดี
We didn't talk about it a lot
มันไม่ใช่แค่มาตรการตอบโต้ขั้นหนัก
publicly. We just did it.
แต่ว่าเป็นมาตรการตอบโต้
And that got into the hands of the Ukrainians, things like the Stingers and the Javelins,
ขั้นหนักที่สุดถ้าเกิดมีการใช้อาวุธนิวเคลียร์
the anti-tank and the
จากรัสเซียเข้าไปในยูเครน
anti-aircraft.
คราวนี้ ผมจะแยกแยะนิดนึงเพราะว่าใน รอบที่ผ่านมาประธานาธิบดีปูตินเขาใช้คำ
Уважаемые друзья, сегодня наши вооруженные силы, как уже говорил, действуют на линии боевого соприкосновения, которая превышает 1000 километров.
อธิบายเกี่ยวกับการใช้อาวุธนิวเคลียร์เนี่ย ด้วยการ พูดถึงในกรณีซึ่งเป็นการใช้เพื่อรักษา
Противостоят не только неонацистским формированиям, а фактически всей военной машине коллективного Запада.
มาตุภูมิ ของรัสเซีย อำนาจอธิปไตยของ รัสเซียเหนือเขตแดนทางการปกครองของรัสเซีย
В этой ситуации считаю необходимым
ซึ่ง
принять следующее
ตรงนี้คุณขีดเส้นใต้ทิ้งไว้ก่อน
Оно в полной мере адекватно угрозам, с которыми
ว่ามันแปลว่าอย่างไร นะฮะ มันแปลว่ารวมไปถึงพื้นที่ทางฝั่งตะวันออก ของรัสเซียหรือไม่
а именно для защиты нашей Родины,
นะฮะอันนี้เดี๋ยวเรากลับมาที่ประเด็น
ее суверенитета и территориальности.
นี้ แต่ไปดู headline นี้ก่อน อันนี้ของ unheard.com unheard.com บอกว่า Will Putin's gamble pay off? Mass mobilization is a symptom of Russia's defeat. คนที่เขียนบทความนี้ลง unheard.com เนี่ยมีชื่อว่าเดวิดเพทรีคาราโกสนะฮะ เขาพยายามที่จะเล่าถึงความเป็นจริงที่ว่าในหลาย ๆ ประเทศเมื่อมีความพยายามในการที่จะเกณฑ์ทหารไปสู้รบเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เริ่มบ่งชี้ ว่าการสู้รบมันไม่ได้เป็นไปตามแผน ก็คือมีโอกาสที่จะพ่ายแพ้ ก็เลยต้องระดมพลเข้าไปสู้รบเพิ่ม เพราะว่าเท่าที่มีการสู้รบไปแล้วเนี่ยสูญเสียมากเกินไปกำลังคนนั้นเสียชีวิต
Подходят они для
ทหารไม่พอก็เลยต้องมีการเกณฑ์เพิ่ม มันเป็น สัญลักษณ์ของความพ่ายแพ้ที่กำลังจะมา
после того, как
Хочу быть добровольцем в случае того, что меня если вызовут.
นี่เขาเขียนอย่างนี้ ในขณะเดียวกันนะ ครับ ถ้าผมไปดู ในการรายงานข่าวยกตัวอย่างใน BBC เนี่ย BBC เขารายงานข่าวอย่างนี้เขาบอกว่า hundreds arrested as Russian draft protest continue คนถูกจับเป็นร้อยๆ คนในรัสเซีย หลังจากที่มีคำสั่งเกณฑ์ทหารออกมา 300,000 นาย จากทางประธานาธิบดีปูตินสัปดาห์ที่แล้ว แล้วถ้าไปดูในรายงานข่าวของ BBC ไทยก็จะระบุด้วยว่ารัฐบาลรัสเซียประกาศใช้กฎหมายฉบับใหม่สำหรับทหารผู้ละทิ้งหน้าที่ คือถ้าหนีทหารบทลงโทษจำคุกสูงสุด 10 ปี บังคับใช้กับทหารที่ยอมจำนนต่อข้าศึกด้วย ก็มีการลงโทษด้วย โทษจำคุกได้ถึง 10 ปีเช่นเดียวกัน ถ้าพยายามหลบหนีหรือปฏิเสธการสู้รบก็มีการลงโทษเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็มาตรการ เข้ม นะเข้มงวดอย่างมากประธานาธิบดีปูตินยังออกกฎหมายให้สิทธิ์ความเป็นพลเมืองรัสเซียแก่ชาวต่างชาติที่สมัครเข้าเป็นกองกำลังของกองทัพรัสเซียด้วยนะฮะอันนี้เผื่อคนไทยฟังอยู่นะครับถ้ามีต้องการบินไปสู้ ให้กับฝั่งรัสเซียนะครับก็บินไปสู้ได้นะฮะโอกาสตายก็คงจะสูงเช่นเดียวกันแต่ว่าบินไปสู้ได้แต่ว่าอาจจะได้สัญชาติรัสเซียซึ่ง แต่ว่าจริงๆแล้วคนไทยนึกวันนี้ก็ไปเที่ยวรัสเซียได้โดยที่ เข้าไปได้แล้วก็อยู่หลายสัปดาห์เหมือนกันโดยที่ไม่ต้องถือสัญชาตินะ คราวนี้ผู้สังเกตการณ์ใน BBC เขารายงานว่ากฎหมายกฤษฎีกาฉบับใหม่นี้สะท้อนถึงการขาดแคลนของกำลังทหารของรัสเซียอย่างรุนแรงซึ่งก็เลยนำมาสู่การที่จะต้องมานั่งลัดขั้นตอนปกติ ลัดขั้นตอนปกติเนี่ยนะฮะสำหรับคนซึ่งต้องการถือสัญชาติด้วยนะฮะแล้วก็ สำหรับการรับสมัครคนเข้าเป็นทหารด้วยคือเกณฑ์อย่างรวดเร็วเลยแล้วก็มีการประสานไปยังบริษัทเอกชนต่างๆให้ส่งพนักงานให้รายงานตัวเป็นกำลังพล ทำไมผมพูดอย่างนั้นก็เพราะว่าถ้าคุณได้มีโอกาสติดตามในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้เนี่ยสื่อในรัสเซียอย่างเช่นคอมเมอร์สันเขาก็รายงาน ว่า มีคำสั่งประสานงานไปที่บริษัทยกตัวอย่างอย่างสายการบินอย่างเช่น Aeroflot แล้วก็สายการบินอื่นๆด้วยเนี่ยได้รับแจ้งหมายเรียกเกณฑ์ทหาร นะแจ้งกับทางนิติบุคคลให้แจ้งกับพนักงานของตนเองให้ส่งคนให้ไปรายงานตัวคือไม่ใช่ส่งหมายไปที่สำมะโนครัวแบบที่สไตล์แบบไทยๆนะฮะ ส่งหมายไปที่บริษัทเอกชนที่ คนคนนั้นสังกัดแล้วก็ทำงานอยู่ที่ไหนเนี่ย ก็มีหน้าที่ไปรายงานตัวจากการได้รับการแจ้งจากบริษัทนิติบุคคลนั้นๆก็มีข่าวออกมาจากทาง Aeroflot ด้วยแล้วก็กว่าครึ่งหนึ่งของพนักงานในบริษัทสายการบินของรัสเซียอย่างน้อย3แห่งเนี่ยรวมถึงสายการบินรัสเซียและสายการบิน โพเบดาเนี่ย นะก็ต้องส่งพนักงานเข้ารายงานตัวคอมเมอร์สันก็ยังรายงานได้ว่าบริษัทอื่นอีกไม่ต่ำกว่า5แห่ง ก็เริ่มต้นที่จะรวบรวมบัญชีสำหรับพนักงานที่ต้องได้รับการยกเว้นจากการเกณฑ์ นะว่ามีใครบ้างซึ่งยกเว้นซึ่งทำงานต่อได้ เสร็จแล้วก็มีการรายงานของ ทนายความด้านสิทธิมนุษยชนชื่อดังคนหนึ่งพาเวลไซคอฟเขากล่าวผ่านทางแพลตฟอร์ม Telegram ของเขาว่ามีเจ้าหน้าที่การแพทย์ที่เป็นหมอที่มอสโกเนี่ยที่ได้รับคำสั่งเรียกตัวไปรับหมายเกณฑ์เนี่ย หลายคนเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นเรากำลังเห็นทั้งหมอ เผลอๆนักบินด้วยนะผมไม่แน่ใจว่าที่เกณฑ์ส่วนใหญ่จากสายการบินนั้นเป็นพนักงานต้อนรับหรือเป็นนักบินแต่ว่าเอาง่ายๆคือเขาเกณฑ์หมด นะฮะเขาเกณฑ์หมดแล้ว ในที่นี้เราพูดถึงแม้กระทั่งนักข่าวผมยังจำได้สัปดาห์ที่แล้วมีนักข่าวซึ่งไปร่วม สังเกตการการชุมนุมการต่อต้านการเกณฑ์ทหารการต่อต้านสงครามแล้วนักข่าวเองก็โดนเรียกที่ผมรายงานไปเหมือนเป็นเรื่อง ตลกขบขันสัปดาห์ที่แล้วทั้งที่มันไม่ใช่เรื่องตลกขบขัน นะฮะ